สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับช่องลงทุนหุ้นอเมริกานะครับกลับมาพบกันในรอบกว่า1ปีเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทิ้งช่วงห่างไปนานขนาดนั้นนะครับแต่ก็ยังขอบคุณเพื่อนๆนะครับอีกหลายๆท่านที่ยังติดตามกันอยู่นะฮะส่วนเพื่อนๆที่ไม่ได้ติดตามกันเลยนะครับอาจจะด้วยการทิ้งช่วงไปนานนะครับก็ยังติดตามที่เพจ Facebook ของผมได้นะครับยังอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลาอัปเดตนิดหน่อยๆเนี่ยจะอยู่ที่บน Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปให้นะครับก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับเอาละครับมาเข้าเรื่องลงทุนหุ้นอเมริกากันดีกว่านะครับเป็นยังไงบ้างครับพอร์ตเพื่อนๆแต่ละท่านนะฮะก็คาดว่านะครับวิกฤตซ้อนวิกฤตรอบนี้นะครับไอ้ที่บอกว่าซ้อนวิกฤตนั่นก็คือเนื่องจากวิกฤตเงินเฟ้อแล้วนะเรายังมีวิกฤตสงครามอีกนะครับก็คือมันซ้อนกันเนี่ยยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เพื่อนๆหลายๆท่านนะครับอาจจะติดลบกันนะครับพอสมควรนะฮะจะมีแต่ท่านที่ลงทุนมานานแล้วนะครับเป็น10ปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าค่าเฉลี่ยแต่ละหุ้นเนี่ยจะต่ำมากๆนะครับก็วิกฤตรอบนี้ยังลงไปไม่ถึงค่าเฉลี่ยของเพื่อนๆบางท่านนะครับนี่ครับทำให้เห็นว่าการลงทุนด้วยระยะเวลาที่นานพอนะครับมันก็สามารถกันวิกฤตได้ด้วยนะครับก็วิกฤตรอบนี้นะครับเพื่อนๆก็พยายามอดทนนะครับอย่าเพิ่งออกจากตลาดนะครับเขาว่ากันว่าวิกฤตเนี่ยมันจะมาเกิดในรอบ10ปีถึง12ปีนะครับมันก็จะเวียนไปนะครับวัฏจักรของเศรษฐกิจนะครับมีขึ้นมีลงนะครับมีถดถอยนะครับแล้วก็มีฟื้นนะครับมันจะวนไปแบบนี้แหละฮะก็มั่นใจได้เลยครับว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายนะครับมันยังต้องมีครั้งหน้าแน่นอนถ้าเราออกจากตลาดตอนนี้ไปเราก็ไม่สามารถที่จะช้อนหุ้นทำค่าเฉลี่ยต่ำๆได้เลยนะครับมาวิกฤตครั้งหน้าเนี่ยเราก็จะอาจจะเข้าวนลูปเดิมๆอาจจะต้องออกจากตลาดอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้นะครับผมมองว่ามันเป็นอาจจะเรียกวิกฤตก็ได้แต่มันก็เป็นโอกาสอีกหลายๆอย่างนะครับหนึ่งก็คือโอกาสในการช้อนหุ้นนะครับทำให้ค่าเฉลี่ยเราต่ำลงเรื่อยๆนะครับต้องใช้ความอดทนพอสมควรนะครับแต่ยามที่เศรษฐกิจเขาฟื้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับแน่นอนว่าหุ้นเราเนี่ยจะโตแบบกระฉูดมากๆเลยอย่างที่2นะครับทำให้เห็นถึงอะไรบางอย่างนะครับเกี่ยวกับตลาดหุ้นอเมริกานะครับรวมถึงได้รีวิวพอร์ตของเราเองนะฮะวิกฤตรอบนี้มานะครับที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็คือความสำคัญของหุ้นปันผลนะครับซึ่งไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับหุ้นเติบโตที่ต้องการความ flow ของธุรกิจตกต่ำลงอย่างมากนะครับแต่หุ้นที่เป็นให้ปันผลนี่นะฮะยังมีเงินเข้าอยู่ทุกๆเดือนเลยนะครับนี่คือสำคัญมากๆเลยนะครับว่าทำไมฝรั่งนะครับหรือนักลงทุนทั่วโลกนะครับก็เน้นที่จะเก็บหุ้นปันผลไว้เกษียณนะครับซึ่งอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ยังได้เงินอยู่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะมาพูดในวันนี้ก็คือการที่เราได้เห็นหุ้นนะครับบางตัวหรือบางอุตสาหกรรมนะครับที่สามารถต้านวิกฤตได้อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับผมก็ไม่เคยมาอยู่จุดนี้เหมือนกันนะครับจุดที่เกิดวิกฤตนานขนาดนี้นะครับก็รอบนี้นะครับทำให้ได้รีวิวพอร์ตตัวเองแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าหุ้นบางตัวนี้มันสามารถต้านวิกฤตได้วันนี้เราจะมาลุยพูดกันตรงนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก็กลับมาทำช่องแล้วนะครับโอเคนะครับเรามารีวิวกันหน้าจอหน้านี้ก่อนเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับหลายๆอุตสาหกรรมนะครับก็ในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ S&P 500 นะครับหรือหุ้นที่อยู่อันดับบน 500 ต้นๆนะครับก็คือมันจะไม่เต็ม 500 นะครับมันจะเกินมานิดนึง 11 อุตสาหกรรมนะครับเรามาดูว่าอันไหนมันตกต่ำอย่างน่าใจหายนะครับแล้วก็อันไหนที่มันเรียกว่าก็ไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับก็บางตัวก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับหน้านี้นะครับมันเป็นในรอบของ year to date นะครับนี่นะฮะก็คือตั้งแต่มกราจนถึงปัจจุบันนี้นะครับหุ้นพลังงานนะครับทำได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าผมจะเอาเป็น 1 ปีเลยนะครับเพราะว่าเราเกิดวิกฤตมาประมาณ 1 ปีได้แล้วนะครับเกินด้วยที่เห็นชัดๆเลยนะครับ Energy แน่นอนครับว่ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตนะครับสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยวิกฤตน้ำมันนะครับทำให้ดันราคาพลังงานนะครับสูงขึ้นน้ำมันขาดแคลนนะครับคุยเรื่องการผลิตซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแหละครับซึ่งธรรมชาติของหุ้นน้ำมันนะครับจะมีผลก็ต่อเมื่อราคาน้ำมันเนี่ยนะฮะมันขึ้นสูงนะครับยิ่งราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นสูงหุ้นก็จะขึ้นตามด้วยนะครับมันเป็นธรรมชาติของหุ้นน้ำมันเลยนะครับ Energy นะครับพุ่งสูงที่สุดนะครับแต่ที่ผมจะโฟกัสก็คือว่ามันจะมี 3 กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับที่สามารถต้านเงินเฟ้อได้นะครับคือที่บวกนะครับมี consumer staples นะครับแล้วก็มี healthcare นะครับมี utilities ซึ่ง 3 กลุ่มนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจมากถ้าเป็นไปได้เนี่ยรอบนี้นะครับเรามามุ่งช้อนเก็บหุ้นพวกนี้บ้างก็ไม่เลวนะครับเขาก็พิสูจน์ได้ระดับนึงนะครับว่าสามารถต้านวิกฤตได้นะครับทั้ง 3 กลุ่มนี้นะครับจ่ายหุ้นปันผลค่อนข้างที่จะโอเคด้วยนะครับอันนี้เป็นตัวที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับในตลาด S&P 500 ในรอบ 1 ปีนะครับก็นี่ครับของปู่นะครับปู่ช้อนหุ้นหนักมากนะครับไล่มาเนี่ยฮะเป็นน้ำมันหมดเลยนะครับถือว่าเป็นนาทีทองเลยนะครับใครที่เก็บมาตั้งนานนะครับอุตสาหกรรมนี้ตกต่ำมาพอสมควรแล้วนะครับเพิ่งจะได้เริ่มลืมตาอ้าปากนะครับวิกฤตรอบนี้นะครับมันช่วยส่งเสริมด้วยเช่นเดียวกันนะครับดูส่วนหุ้นที่ลบเยอะที่สุดนะครับมาจาก Communication Service นะครับหนีไม่พ้นพวก Tech นั่นแหละครับนี่ครับ Tech ทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ฮะ Facebook นะครับหรือ Meta Platform นะครับหนักเลยนะครับหุ้น Facebook มีรีวิวไปในเพจนะครับลองไปติดตามดูกันได้นะครับไล่ลงมามี PayPal นะครับแล้วก็มี Etsy นะครับมี Bonena ก็มีนะครับมี Netflix ก็หลายตัวครับได้รับผลกระทบจากวิกฤตรอบนี้พอสมควรนะครับโอเคครับเรามาดูกันที่เว็บ Finviz เลยนะครับผมใช้เว็บนี้บ่อยนะครับเป็นการรีวิวตลาด S&P 500 นะครับโดยที่รีวิวเป็นแบบ Heat Map นะครับก็อันไหนตกมากๆก็แดงนะครับอันไหนขึ้นสูงๆก็จะเขียวเข้มนะครับอันนี้เป็นตาราง performance ของเขาในช่วง 1 ปีล่าสุดนะฮะคล้ายๆกับที่เพิ่งรีวิวเว็บเมื่อกี้ไปก็เราดูด้วยตาเปล่าคร่าวๆนะครับเนี่ยจะมี 3 กลุ่มก็คือ consumer staples กับ consumer defensive ก็คืออันเดียวกันนะครับลงน้อยหน่อยนะครับแล้วก็มี healthcare นะครับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีนี่ energy ที่ทำได้ดีที่สุดนะครับเขียวปิดเลยแล้วก็มี utility นะครับเขียวสลับกับปานกลางนะครับดูด้วยตาเปล่าเราก็จะเห็นแล้วครับว่าอันไหนรอดอันไหนไม่รอดใช่ไหมครับ communication service ที่แบบว่าหนักหน่วงที่สุดนะครับจะมีแค่ T-Mobile พุ่งมาผิดกับเพื่อนๆเลยนะครับก็เนื่องจากว่าเขาไปรวมกับ Sprint นะครับหุ้นนี้กระฉูดมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้นะครับรายได้กระแสเงินสดนะครับมีเยอะมากๆผู้ถือหุ้นก็เลยระดมทุน ซื้อช้อนกันสนุกสนานเลยนะครับ ถือว่าซบเซามานานนะครับ ในกลุ่มนี้ตอนนี้ก็ได้ฤกษ์นะครับของ T-Mobile ที่เป็นผู้นำทางด้าน 5G สักทีนะครับ โอเคครับ มาไล่กันดูเลยดีกว่านะครับ เทคโนโลยีนะครับ ลบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft นะครับ Oracle Adobe นะครับ ลงหมด Apple นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นตัวที่ลบน้อยที่สุดนะครับในบรรดาหุ้น top 6 นะฮะ Microsoft Google Amazon Tesla นะครับลงไปหมดเลยนะครับว่าในเรื่องของผลประกอบการนะครับ Apple จะออกมาโอเคสุดนะครับคือไม่ได้แบบว่าดีอะไรมากมายนะครับออกมาโอเคสุดเท่านั้นเองผู้ถือหุ้นรับได้แต่ว่ามีทรายที่จะซบเซาในไตรมาสต่อไปเหมือนกันนะครับส่วน Microsoft Google Amazon Tesla เละครับต้องบอกว่าเละจริงๆนะครับผู้ถือหุ้นนี่คือ Sell off กระจายนะครับแต่ตัวนี้ลบไม่ต่ำกว่า 10% นะครับต่อด้วยอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับก็เนื่องจากไม่ได้ คุยกันมานานนะครับมันมีอะไรให้พูดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเซมิคอนดักเตอร์นะครับประมาณปีที่แล้วเนี่ยโอ้โหเซมิคอนดักเตอร์ดีมากนะครับซึ่งเขาเป็นหัวใจสำคัญในการ run trend ธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้า robot AI คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับคือแบบ run วงการนะฮะเซมิคอนดักเตอร์แต่ปัจจุบันนะครับมันมีปัจจัยลบนะครับที่เข้ามาทำให้นักลงทุนหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยมันต้องคิดหนักนะครับเนื่องจากว่าอเมริกาตอนนี้เนี่ยอยากส่งเสริมเซมิคอนดักเตอร์ของตัวเองนะครับจะเห็นได้ว่ามีการลงทุนทั้ง Micron นะครับที่เป็นผู้ผลิตชิปนะครับแล้วก็เป็นของ Intel นะครับส่งเสริมให้พัฒนาชิปทำเองใช้เองประมาณอย่างนั้นเลยดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยเขาได้ร่างกฎมานะครับว่าจะไม่ให้หลักๆเลยเนี่ย Nvidia กับ AMD นะครับส่งออกชิปที่เป็นขั้นสูงไปให้จีนนะครับก็ดักทางนะครับกลัวจีนที่จะมาทำได้ดีกว่านะครับอาจจะผลิตอะไรเทคโนโลยีที่เป็นโน้ตฮาวหรือพัฒนาไปได้ไกลกว่าอเมริกานะครับอเมริกาก็ต้องดักทางไว้ก่อนนะครับทีนี้เนี่ยการส่งออกแน่นอนครับมันเริ่มลดน้อยลงนะครับไปบวกกับอีกปัจจัยลบหนึ่งคือการขาดแคลนนะครับชิปประมวลผลก็คือผลิตไม่ทันด้วยนะครับแล้วก็ลงไปอีกลึกไปอีกอุปสงค์ก็น้อยลงไปอีกโอ้มันตอนนี้คือเซมิคอนดักเตอร์นี่ก็เรียกได้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอย่างนั้นเลยนะครับทำให้ NVIDIA นะครับ 2-3 ปีแล้วนี่คือหยุดไม่อยู่นะครับจากอันดับที่ 40 กว่าของตลาดหุ้นอเมริกาพุ่งมาติด top 10 ได้นะครับ NVIDIA สูงสุดนี่คือเคยขึ้นไปอันดับ 8 หรือ 9 เนี่ยนะครับประมาณนี้เลยตอนนี้ก็คือลงมาแล้วอันดับ 10 กว่านะฮะกลุ่มชิปนี่คือโดนนะครับกันเป็นทอดๆนะครับถามว่าควรจะขายออกดีไหมเนี่ย NVIDIA นี่ได้รับเมลจากเพื่อนๆเยอะมากเลยนะครับก็ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งขายดีกว่าครับตามข่าวกันดีกว่านะครับถึงแม้จะมีปัจจัยลบนะครับแต่ผมก็ยังคิดว่ายังไงยังไงนะครับมันควบคุมทุกๆอย่างหลายๆอย่างในโลกนะครับรวมถึงในโลกอนาคตที่กำลังจะเกิดด้วยนะฮะในเมื่อความต้องการมันจะต้องสูงขึ้นถ้าเศรษฐกิจกลับมาดีนะครับก็อาจจะเป็นทิศทางทำให้เซมิคอนดักเตอร์กลับมาได้นะครับนี่ NVIDIA ก็เริ่มขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับหุ้นดีๆเมื่อลดต่ำลงนะครับบางส่วนขายออกไปนะครับแต่ยังมีกลุ่มที่มองไปยาวๆเลยว่าเอ้ยฉันจะเก็บประมาณ20 ปี 30 ปีนะครับผมก็หนึ่งในนั้นนะครับก็ได้มีการช้อน NVIDIA ช้อน AMD ขึ้นมาด้วยนะครับรวมถึงหุ้นที่ให้ปันผลดีๆอย่าง AVGO ด้วยนะครับอันนี้ก็มีช้อนขึ้นมาบ้างโอ้โหคลิปนี้ยาวแน่ๆนะครับอย่าเพิ่งกดข้ามกันนะครับ ต่อกันเลยดีกว่านะครับเพิ่งถึงอันที่ 2 เอง Google Disney Netflix นะครับโดนหมดนะครับกลุ่มนี้นะครับรวมๆก็คือลงนะครับเอาไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปโอเคครับซูมมาหน่อยดีกว่าลืมซูมโทษทีครับเพื่อนๆนะฮะกลุ่มต่อไปนะครับในส่วนของการสร้างบ้านนะครับพวก Home Depot พวก Lowe's ก็ยังทรงๆนะครับหุ้นที่เป็นพวก chain แฟรนไชส์อาหารนะครับ McDonald นี่โฟกัสเลยอันนี้พูดในเพจ Facebook บ่อยมากนะครับ McDonald นี่ผมมีเก็บด้วยนะครับก็เลยได้ติดตามหุ้นมาตั้งนานแล้วครับ McDonald เนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่ถือว่าต้านวิกฤตเลยนะครับเป็นหุ้นที่แม้ว่าเศรษฐกิจจะซบเซานะครับแต่เนื่องจากราคาค่าอาหารต่างๆแพงนะครับถ้าออกไปกินนอกบ้านนะครับก็ทำให้เราต้องมาเลือกในส่วนของ junk food แทนนะครับซึ่งที่อเมริกานี่ถ้าเทียบกับราคาอาหารอื่นๆก็ค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ยังขายได้ดีนะครับตัวเลขไม่ว่าจะเป็นของที่อเมริกาเองหรือทั่วโลกนะครับยังเติบโตในช่วงเศรษฐกิจวิกฤตอย่างนี้นะครับหุ้น McDonald จะเป็นหุ้นที่อยู่ในพอร์ตผมจนเกษียณนะครับแน่นอนถ้าไม่มีปัจจัยอะไรอื่นเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่ามันกันวิกฤตเงินเฟ้อได้ดีนะครับซึ่งวิกฤตหนักขนาดนี้นะครับแต่หุ้น McDonald เมื่อวานเพิ่งทำ all time high นะครับไม่ใช่ 52 week high นะครับ52 สัปดาห์แต่นี่เป็น all time high คือไม่มีครั้งไหนที่ราคาจะขึ้นได้สูงเท่าเมื่อวานแล้วนะครับตั้งแต่หุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์มาจ่ายปันผลด้วยนะครับเพื่อนๆได้ทั้งราคาได้ทั้งปันผลน่าเก็บไปยันเกษียณจริงๆนะครับ Special Retail นะครับก็ที่รู้จักก็คือ Genoa Parts นะครับ Company อันนี้ก็คือเป็นหุ้นที่ให้ปันผลนะครับจ่ายติดต่อกันมายาวนานมากๆนะครับติดพวก top หุ้นของอเมริกาที่จ่ายปันผลหลายสิบสิบปีนะครับมันอยู่ในผลของหัวตารางนั้นนะครับเก็บเพื่อความมั่นคงได้นะครับวิกฤตรอบนี้นะครับหุ้นขึ้นมาได้ขนาดนี้นี่ค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากเลยนะครับเพราะปกติหุ้นนี้เนี่ย GPC เนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่ทรงๆมากๆนะครับไม่มีอะไรมากระตุ้นให้ยอดขายดีขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะครับทำให้หุ้นสามารถพุ่งไปสูงขึ้นได้นะครับใครที่อยากเก็บปันผลมั่นคงนะครับระดับต้นๆของหุ้นอเมริกาทั้งหมดนะครับก็หุ้นนี้ก็น่าสนใจนะครับ GPC Travel นะครับโดนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือสำราญทั้งหลายอย่างโดนหมดนะครับวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้คนไม่มีกำลังซื้อคนไม่มีกำลังเที่ยวนะครับก็ต้อง save เงินเก็บไว้ใช้จ่ายในส่วนที่สำคัญนะครับ Ross นะครับก็คือหุ้นขายปลีกขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับหุ้น Apparel นะฮะก็ยังทรงๆนะครับไม่ได้ดีมากนะฮะโดยรวมนะครับยังอยู่ในโซนแดงนะครับในส่วนของกลุ่มนี้โอเคครับเราไปหุ้นใหญ่ๆกันดีกว่าครับ Consumer Defensive นะครับ Walmart Costco นะครับแล้วก็ Target โห Target นี่หนักเลยเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลมั่นคงเหมือนกันนะครับ Target นี่แล้วก็จ่ายเยอะด้วยนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสของใครที่อยากจะช้อนนะครับหุ้น Target Dollar Tree ก็โอเคนะครับก็คือมีแค่ส่วนของ Target ตัวเดียวนะครับหุ้นลดลงมานะครับ Target น่าจะโดนเรื่องผู้ใช้ที่ลดลงนะครับหรือ Traffic หรือไม่ก็ผลกำไรนะครับที่อาจจะลดลงแบบผิดหูผิดตานะฮะขายเยอะขนาดลบ 35% นี่ก็คือน่าจะไม่ได้ตามเป้านะครับลูกค้าผู้ถือหุ้นน่าจะเทขายโคคาโคล่านะครับแล้วก็เป๊ปซี่ยังดีอยู่นะครับเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะครับเป๊ปซี่นะครับโค้กก็คนก็ยังดื่มอยู่นะครับทั่วโลกก็ยังขายดีแล้วก็เขาแตกแบรนด์มาเยอะมากๆนะครับไม่ใช่มีแค่น้ำอัดลมขนมอะไรเยอะแยะไปหมดนะฮะเป็นหุ้นที่น่าจะฝ่าวิกฤตได้ดีนะฮะก็ควรจะเก็บไว้นะครับค่อนข้างที่จะมั่นคงแต่ก็ต้องทำใจเรื่องราคาที่มันจะเติบโตช้าหน่อยนะครับพอร์ตเราก็ควรจะผสมผสานนะครับว่าหุ้นเติบโตบ้างแล้วก็หุ้นพวกแบบอย่างนี้บ้างนะครับเน้นปันผลเน้นราคาที่แบบทรงๆโตแบบมั่นคงบ้างนะครับเพราะว่ามันจะได้เอาไว้แบบว่าแก้กันได้นะครับพอร์ตจะได้ไม่ติดลบมากนะฮะพวกขนมกล่องต่างๆนะครับก็จะเป็นพวก General Mills นะครับแล้วก็ Kraft Heinz นะฮะของปู่นะครับก็ทำได้ดีนะครับพวกนี้คือจ่ายปันผลเยอะมากนะครับพวกอาหารสำเร็จรูปนะฮะคือน่าเก็บไว้นะครับเครื่องดื่มก็เหมือนกันนะครับ STZ นะครับเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับพวกไวน์ต่างๆเครื่องดื่มนะครับของมึนเมาหุ้นซินนะครับก็คือยังดีอยู่แล้วก็มีจ่ายปันผลด้วยนะครับถึงแม้ไม่เยอะมากสรุปเลยเนี่ยหุ้นที่เป็น consumer defensive นะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นกินหุ้นซื้อหุ้นเครื่องดื่มหุ้นอะไรพวกนี้นะครับก็เก็บไว้บ้างครับนะฮะมันยังไว้ฝ่าวิกฤตได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมันได้ปันผลด้วยเงินเฟ้ออะไรจะขนาดไหนนะครับแล้วก็ยังมีเงินเข้าพอร์ตไปเรื่อยๆนะครับเอาครับมาดูต่อไปนะครับ Financial นะครับก็หนักครับบอกได้เลยนะครับมีของปู่นะครับโอเคนะครับซึ่งว่าเขาแตกแขนงไปหลายธุรกิจนะครับไม่ใช่แค่การเงินอย่างเดียวนะครับเคยทำให้รอดตายนะครับส่วน Visa กับ Mastercard เนี่ยนะครับในเรื่องของการชำระเงินบัตรเครดิตนะครับลูกค้าก็ยังต้องใช้อยู่นะครับเพราะว่าการจ่ายค่าต่างๆเนี่ยมันก็ต้องรูดนะฮะธุรกิจก็ต้องดำเนินต่อไปนะครับแม้ว่าการจับจ่ายใช้สอยจะลดลงนะครับก็เลยทำให้ลดไม่มากนะครับแล้วก็ทั้ง2ตัวนี้นะครับตอนนี้ก็คือบุกตลาดคริปโตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายการรูดผ่าน Digital Wallet นะครับกำลังที่จะเข้าสู่โลกอนาคตไปอีกทางหนึ่งนะครับทรายก็ยังดีอยู่นะครับแต่ถ้าลงมาพูดถึงพวกแบงก์ต่างๆนะครับที่ยังมีสาขานะครับที่ยังเป็นแบงก์เปิดนะครับให้คนมาใช้บริการอะไรพวกนี้นะฮะถึงแม้เขาจะทำออนไลน์ด้วยถึงแม้จะทำพวกประกันภัยต่างๆนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าผู้ถือหุ้นเทขายเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าอิงตรงๆกับการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเลยนะครับพวกหุ้นธนาคารก็ต้องทำใจนิดนึงครับแต่ถ้าใครเห็นว่ามันยังไปได้อยู่นะครับก็สามารถช้อนไว้ได้แต่ว่าเห็นแล้วนะครับว่าหุ้นธนาคารเนี่ยมันไม่ถูกกับวิกฤตการเงินเลยนะครับมาทีไรนี่เละทุกทีนะครับ Citigroup นี่หนักเลยครับเกือบ 35% นะฮะนะครับหุ้นเล็กๆน้อยใหญ่นะครับโดนหมดนะครับ PNC ที่ว่าแกร่งๆยังโดนเลยนะครับลบ 23% นะฮะก็อิงจากวิกฤตเงินเฟ้อเลยนะครับถ้าไม่มีวิกฤตเนี่ยพวกหุ้นนี้เนี่ยแกร่งมากนะครับอย่าง PNC นี่คือไปได้เรื่อยๆเลยนะครับประกันเกี่ยวกับอสังหาก็ยังพอดีหน่อยนะฮะยังพอได้อยู่ก็อาจจะกันวิกฤตได้บ้างนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยการเงินนะฮะวิกฤตการเงินชื่อก็บอกไปแล้วครับโดนตรงๆนะครับต่อไปเป็น กลุ่ม Healthcare นะครับเป็นกลุ่มผู้รอดก็ว่าได้นะครับหุ้น tech นี่พากันตกตกตกนะครับแต่หุ้นเกี่ยวกับพวก Healthcare นะครับพากันขึ้นขึ้นขึ้นนะครับตอนนี้นะครับหลายบริษัทเลยนะครับขึ้นมาติดอันดับ top 10 top 20 พอสมควรนะครับโดยเฉพาะ LLY นะครับ Eli Lilly นะครับเป็นหุ้นที่เขาแข่งกันกับตรงนี้นะครับ Biogen นะครับตอนนี้กำลังแข่งกันเรื่องทำยาอัลไซเมอร์ให้หายขาดนะครับตอนนี้โลกยังไม่สามารถทำให้หายได้นะฮะมีสิทธิ์ที่ว่าจะเปลี่ยนโลกนะครับทำให้หายนะครับคือ Lilly เนี่ยตอนนี้ขึ้นมานะครับติด top 10 ไปสั้นๆนะครับก่อนที่จะลงมานะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะติด top 20 ยาวนานพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้ถือหุ้นหันมาลงทุนในหุ้นนี้แล้วนะครับแล้วก็จ่ายปันผลด้วยส่วน Johnson Johnson นะครับก่อนวิกฤตนะฮะยังอยู่ที่ 10 กว่าเลยครับตอนนี้ขึ้นมาติด top 10 แล้วนะครับเป็นหุ้นอันดับที่ 9 นะครับก็ทำหลายอย่างเลยนะครับส่วนมากคนจะคิดว่าทำเกี่ยวกับพวกอุปโภคบริโภคนะครับจริงๆเขาเกิดมาจากบริษัทยานะครับพวกเครื่องมือทางการแพทย์นะครับวิจัยยาต่างๆนะครับ Johnson Johnson Pfizer Merck นะครับก็เพิ่งออกผลประกอบการก็ดีนะครับ Bristol and Myers นะครับ Amgen หรือรวมถึง AbbVie นะครับพวกนี้ขึ้นมาดีหมดเลยนะครับ AbbVie นะครับ ABBV นะครับกับ BMY นะครับสองหุ้นนี้นะครับให้ปันผลดีมาก AbbVie เนี่ยเพิ่งประกาศขึ้นปันผล 5% เมื่อวานเองนะครับแล้วก็ลงมาถึงอันข้างล่างนี่ก็อยาก present เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับทางด้านประกันสุขภาพนะครับหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นของ UNH นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า UNH มันคืออะไรนะครับ United Health Group ผมอยากจะบอกว่า UNH เนี่ยนะครับเป็นหุ้นที่เติบโตดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อ 2-3 ปีก่อนยังเห็นหลัดๆเลยว่ามันอยู่ประมาณสัก 20 กว่านะครับตอนนี้มันขึ้นมาติดอันดับที่ 8 ของหุ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับของตลาดหุ้นอเมริกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ UNH นี่คือประกันสุขภาพนี่เยอะมากๆนะครับใครลองเข้าเว็บของเขาไปดูได้นะครับว่าเขาทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จ่ายปันผลด้วยถึงแม้จ่ายไม่เยอะนะครับแต่เฉลี่ย 5 ปีนะครับการขึ้นปันผลเขาเยอะมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งหุ้นที่บอกเลยว่าน่าเก็บมากๆนะครับหุ้นนี้นะครับผมลงทุนไปน้อยน้อยมากนะครับลงทุนไปเสียดายเหมือนกันเพราะว่าราคาเขาไปสูงเหลือเกินนะครับรอให้เขาลงด้วยวิกฤตเงินเฟ้อรอบนี้ไม่ลงสักทีนะครับค่อนข้างแกร่งมากสรุปได้เลยว่ากลุ่ม Healthcare นะครับแล้วก็กลุ่ม Healthcare Plans นะครับประกันต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะต้านวิกฤตการเงินได้ดีนะครับสมควรที่จะมีเก็บไว้เลยนะฮะลบก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าโชคดีว่าตัวที่มันไม่ลบเนี่ยมันเป็นหุ้นใหญ่ๆหมดเลยยิ่งช่องใหญ่นี่คือมูลค่าของการตลาดเขาจะเยอะที่สุดนะครับ เนี่ยพวกนี้โฟกัสได้นะฮะมาในกรอบสุดท้ายแล้วครับ เสียงเริ่มแห้งแล้วฮะ โอเคครับสุดท้าย Industrial นะครับก็ลงไปครับเศรษฐกิจไม่ดีนะครับการผลิตไม่ว่าจะเป็นต่างๆเคมีภัณฑ์นะครับสารต่างๆนะครับหรือว่าการก่อสร้างอะไรต่างๆนี้ก็ลงกันไปหมดนะครับซบเซากันไปหมดนะครับแต่ว่า Industrial มันยังมี sector ย่อยที่เขาเรียกว่า Aerospace หรือว่าพวก Aerospace and Defense คือเป็นหุ้นที่ป้องกันประเทศครับจำได้ไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงสงครามนะครับหุ้นเหล่านี้ขายดีมากนะครับผมลงทุนหุ้น LMT ไว้ RTX มีบ้างนิดหน่อย แล้วก็การขายของนะครับหรือว่าการทำสัญญานะครับเกี่ยวกับการซื้อขายของเนี่ยนะครับให้สหรัฐนะฮะกับรัฐบาล เรียกได้ว่าเซ็นสัญญากันทุก week นะครับช่วงนี้ถ้าใครติดตามนะครับหรือไปติดตามในส่วนของเว็บไซต์หลักของเขาก็ได้นะครับเขาจะมีขึ้นว่าเขาทำสัญญาอะไรกันบ้างนะครับในแต่ละครั้งนะครับที่เขามีการทำสัญญาใหม่ๆ ไม่ใช่แค่ขายเครื่องบินนะครับมีพวก missile มีโนว์ฮาวมีเทคโนโลยีต่างๆพวกนี้คือเป็นเงินที่จะเข้า LMT หมดเลยนะครับใครติดตามกันมานะครับจะรู้เลยว่า LMT เนี่ยมีอยู่ช่วงนึงโคตรซบเซาเลยนะครับคือได้รับเมลเหมือนกันว่าจะขายออกดีไหมคือมันดิ่งมันดิ่งไปเรื่อยๆนะครับพอมีสงครามปุ๊บนะครับหุ้นกลับดีเอามากๆเลยนะครับปันผลของ LMT เพิ่มด้วยนะครับได้ 2 เด้งนะครับทั้งราคาด้วยแล้วก็ทั้งปันผลด้วยทำให้เรารู้ได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีสงครามเนี่ยหุ้น Aero and Defense นะครับก็สำคัญมากๆ และจะวิ่งแบบฉิวเลย แต่ถึงแม้ว่าไม่มีสงครามนะครับหุ้นเหล่านี้ก็ยังน่าเก็บนะครับตามความเห็นของผม เพราะว่าในเมื่อมันมีสงครามรัสเซียยูเครนได้เห็นแล้วนะฮะว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้จริง แน่นอนว่าอนาคตต่อไปนะครับแต่ละประเทศจะต้องลงทุนเกี่ยวกับพวกอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับในการที่จะปกป้องประเทศแน่นอนนะครับแต่ว่าไอ้ตรง Boeing นะครับที่แดงเถือกมาไม่ขึ้นเลยจริงๆนะครับ Boeing นี่ ตัวนี้นี่คือ cut loss ไปตั้งแต่ก่อนช่วงโควิดแล้วนะครับ Boeing นี่คือไม่ได้ว่าเป็นหุ้นป้องกันประเทศโดยตรงนะครับ เพราะว่าเขาขายเกี่ยวกับพวกเครื่องบินโดยสารอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเศรษฐกิจซบเซานะครับเห็นไหมครับหุ้นท่องเที่ยวยังลงเลยนะครับก็นับภาษาอะไรกับหุ้นขายเครื่องบินนะครับก็ขายไม่ออกรวมถึงความต้องการก็ลดลงนะครับเป็นหุ้นที่อิงเกี่ยวกับเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับก็หุ้น Aerospace ก็คือควรเก็บครับไม่ RTX ก็ LMT นะครับ2ตัวนี้ฟันธงเลยนะครับเป็นผู้นำทางด้านนี้นะครับเก็บหุ้นไหนก็ได้ครับผมว่าดีหมดข้างล่างนะครับก็จะดีแค่ตรงที่เป็น Farm and Construction Machinery นะครับพวกทำฟาร์มแล้วก็ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องมืออุปกรณ์ทำฟาร์มต่างๆ ก็ยังขายได้ดีอยู่นะครับเกี่ยวกับเกษตรตอนนี้ยังขายได้ดีอยู่นะครับผมลืมโชว์ให้ดูตรงนี้เป็นหุ้นเกี่ยวกับการเกษตรนี่นะครับ AMD นะครับ Archer Daniels นะครับอันนี้เคยรีวิวในช่องด้วยนะครับลองไปหาดูได้เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรนะครับใหญ่อันดับต้นๆของอเมริกาเลยจ่ายปันผลยาวนานมาเหมือนกันและขึ้นทุกปีเหมือนกันนะครับคือช่วงสงครามนี้ดันหุ้นการเกษตรหุ้นขาย machine ทางการเกษตรขึ้นได้สูงมากๆเหมือนกันอันนี้ก็ควรเก็บไว้นะครับต่อกันด้วยอสังหาริมทรัพย์ของอเมริกาตอนนี้ถือว่าซบเซาเลยนะครับไม่ใช่แค่อเมริกาครับทั่วโลกเพราะว่าระดับหุ้นที่ติด S&P 500 นะครับพวกนี้คือมีกระจายสาขาทั่วโลกนะครับหลายประเทศมากๆนะครับไม่ใช่แค่อเมริกาที่เดียวก็อยู่ในช่วงซบเซานะครับโดยยิ่งการนะครับตัวเลขการซื้อบ้านลดลงอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจากการขึ้นดอกเบี้ยนะครับทำให้การซื้อบ้านนะครับแพงมากๆนะครับตัวเลขการซื้อบ้านใหม่นะครับลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ลดลงมาหลายเดือนติดแล้วด้วยก็ส่งผลทำให้หุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับลดลงต่อเนื่องด้วยนะครับจะบอกว่า บางตัวนะครับหุ้นเขาใหญ่มากๆนะครับอย่างหุ้นที่เก็บไว้ใน roth IRA ก็คือหุ้น O เนี่ยยังเก็บค่าเช่าได้ปกตินะครับบางตัวที่เป็นของอุตสาหกรรมใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาจะไม่ทำสัญญาเป็นแบบ3ปี5ปีเขาทำกันที20ปีงั้นหมายความว่าในเงินที่20ปีที่เขาจะได้เนี่ยเขาน่าจะได้แน่นอนแล้วนะครับพูดถึงสัญญาเนี่ยส่วนมากถ้าหุ้นใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นสัญญาระยะยาวนะครับที่หุ้นอสังหาลดลงนะครับก็หนึ่งคือมันเป็นเนื่องจากข่าวนะครับแล้วก็ความกลัวของผู้ถือหุ้นเองนะครับขายหุ้นอสังหาริมทรัพย์ดีกว่าแล้วก็ไปลงแบบบอนด์นะครับที่แบบได้แน่ๆนะครับย้ายไปสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับหรือจะแบบเฮ้ยไปลงหุ้น Energy ดีกว่านะครับนี่ตรงนี้นะครับที่จะแบบโหดูดิเขียวกึดเลยมันเหมือนจากการย้ายสินทรัพย์ย้ายหุ้นกันไปนะครับเกิดจากความกลัวแต่ถ้าใครที่จะเก็บหุ้นยาวๆเนี่ยนะครับก็อสังหายังไงช่วงนี้คือเป็นช่วงช้อนเลยนะครับคือช่วงนี้ผมก็ช้อนโอเหมือนกันนะครับถ้ามีโอกาสอสังหาอเมริกานะครับรวมถึงทั่วโลกด้วยมันคำว่าอสังหามันไม่ตายหรอกนะครับแล้วก็ยิ่งอสังหาอเมริกาคนก็อยากจะเข้าอเมริกามาตลอดนะครับก็ยังขายได้นะครับผมว่าอสังหาอเมริกายังก็ไปต่อก็ลบไปตามระเบียบนะครับเนื่องจากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับข้ามน้ำมันไปนะครับเพราะว่าขึ้นหมดแล้ว Utility นะครับก็ไม่ได้แย่มากนะครับก็ที่เราเพิ่งรีวิวกันนะครับว่าเป็นหุ้นรอดนะครับทำเหล็กนะครับอะไรต่างๆนะที่เป็นเกี่ยวกับ Utility นะครับซึ่งผมก็อธิบายไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่า Utility เนี่ยผมมีเก็บแค่ตัวเดียวเองนะก็คือตัวใหญ่ที่สุดนะครับก็คือหุ้นนีนะครับเป็นหุ้นที่ฝรั่งนิยมเก็บเหมือนกันนะครับถ้าเป็นในส่วน Utility นะฮะเพราะว่าจ่ายปันผลต่อเนื่องด้วยลบก็ลดมาเยอะนะครับเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับภาวะทางเศรษฐกิจนะครับจะช่วยส่งเสริมหุ้นหรือจะช่วยทำให้หุ้นลดลงด้วยนะฮะแต่ว่าวิกฤตรอบนี้ก็เห็นได้ว่าเฮ้ยกันวิกฤตได้ดีพอสมควรนะครับก็โอเคอาจจะมีการช้อนเก็บบ้างนะครับเก็บเพิ่มนะครับ Utility ก็โอเคไม่เลวนะครับ Basic Material นะครับก็ลงนะครับถือว่าเป็นแดงนะครับสลับกับตัวที่เป็น Agricultural นะครับ Input นะครับก็เกี่ยวกับพวกสายเกษตรเหมือนกันนะครับโอเคครับนี่ก็เป็นการรีวิวนะครับว่าหุ้นไหนที่เราควรเก็บเพิ่มนะครับว่าไว้ต้านวิกฤตนะครับให้มันผสมกับพอร์ตเติบโตนะครับซึ่งจะบอกว่าไอ้หุ้นปันผลเนี่ยนะครับมันเติบโตดีไม่เท่ากับหุ้นที่มันเน้นพวกโตเร็วๆหรอกนะครับแต่ว่าในยามที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยหุ้นพวกนี้มันค่อนข้างที่จะปกป้องพอร์ตเราได้ดีมากๆแต่เราก็อย่าไปเปรียบเทียบตอนเศรษฐกิจมันดีอย่าง 2-3 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะไปสู้ Tesla สู้ Nvidia ไม่ได้หรอกครับแต่ตอนช่วงนี้เนี่ยมันชนะนะครับโอเคครับนี่ก็คือเป็นการรีวิวหุ้นไหนที่เราควรจะหันมามองมันบ้างนะครับก็เหมือนกับเป็นภูมิคุ้มกันให้พอร์ตเรานะครับไม่ได้ติดลบไปมากนะครับในช่วงของวิกฤตนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าออกจากตลาดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับคนที่เก็บนานนะครับพยายามอดทนไว้ครับวิกฤตมันไม่มีตลอดหรอกครับนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแน่นอนครับนี่ไม่ใช่วิกฤตที่หนักที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับมันมีหนักกว่านี้นะครับแล้วพวกเราก็ยังผ่านมาได้เหมือนกันนะครับยังไงติดตามกันต่อไปด้วยนะครับทั้งในทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวจะกลับมาทำเรื่อยๆนะครับโอเคครับงั้นคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับ